ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูจากคลิปของรายการ The Ghost นะคะทำไมดูเป็นคนดีจัง ตอนนี้ถ้าทุกคนไล่ตาม TikTok นะคะ มีคนมาแชร์ประสบการณ์เยอะมากๆ ทีนี้เนี่ยเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากจะมีคนแชร์ประสบการณ์แล้ว ก็ยังมีคนมาลิงก์กันระหว่างดารานักแสดงศิลปินต่างๆ ที่แบบว่าเหมือนจะเคยดูหมอกับท่านนี้นะคะ ที่คุณปอยเคยดูนะคะ ชีวิตดารานักแสดงคนนั้นเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงไป จากที่ดีๆอยู่จากที่ร่ำรวยอยู่หรือว่าจากที่แบบว่าอยู่ในชีวิตที่ดีแล้วอะดีๆก็ติดขัดอยู่ดีๆก็มีปัญหามีเรื่องราวนะคะนี่จะเป็นกรณีของคุณนาฟค่ะหลานของพี่แพทณปภานะคะโพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่าด้วยความที่เป็นคนชอบดูดวง ใครว่าที่ไหนแม่นก็ไปชอบลองหมอดูบอกว่าดูให้พี่แพทไม่ได้ต้องเอาดินที่บ้านไปให้หมอดูดู ถึงดูได้ แต่พี่แพทไม่ให้เอาไปให้เลยไม่ได้ไปต่อ แต่เขาเคยให้หวยถูกมาหนึ่งงวดแบบแม่นเลยนะ แต่เล่นน้อย แล้วก็บอกถูกว่ามีต้นไม้อายุ100 ปีอยู่ในบ้าน ส่วนฉันคุณนาฟนะคะ ดูไปถึง 3 รอบด้วยกันถามว่าแม่นก็แม่นพูดถึงพี่สบายเจ้าที่ที่ออฟฟิศเก่า ซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามีผู้หญิงผมยาวเป็นเจ้าที่ แต่นาฟรู้เพราะป้าบัญชีเจอ Oh my god นาฟก็เคยเห็นตอนหลับที่ชั้น 4 บวกกับนาฟเคยไปออฟฟิศตอนดึกแล้วนาฟขอยอดเขาเขาก็ให้ขอกี่รอบก็ได้ทุกรอบ นาฟไม่ได้บอกใครในออฟฟิศจนถึงวันที่รำแก้บน บอกว่าขอพี่สบายได้เลยแบบตกใจมากเขารู้ได้ไงออฟฟิศเราเจ้าที่เป็นผู้หญิงผมยาว รอบสองเขาให้กลับไป เพราะว่าเขาให้ไหว้พี่สบายแล้วกลับมาหาเขาใหม่ไปหาเขาใหม่ละหนึ่งศาสตร์ของเขาในการดูคือเป็นศาสตร์แม่มด ดูจากกากชาก่อนในบ้านจะมีใบเซอร์จากต่างประเทศและสำรับไพ่เป็นสำรับไพ่แม่มดไพ่ที่อ่านยากมากคือนาฟก็ตื่นเต้นไง และหมอดูก็พูดเพราะน่ารักปากหวานดูเขาเอ็นดูเราถามว่าแม่นไหมก็แม่น แต่ไม่ได้ดูต่อเพราะแต่ละครั้งคือราคาสูงอยู่ ก็มีหมอดูประจำตัวอยู่แล้วที่ดูมาตั้งแต่เด็กคือหมอฝ้ายจบเพียงเท่านี้ ตอนนี้เน้นทำงานหาเงินไม่หลอกคนค่ะ #คุณปอยเดอะโกส รูปภาพกากชาแบบนี้นะคะพยากรณ์กากชาเคยเห็นแต่ในหนังแม่มดวันนี้ได้ลองเองกับตัว คุณนาฟเนี่ยเขาเคยได้ลงใน TikTok แล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว เทน้ำร้อนใส่ถ้วยแก้วแล้วหยิบใบชาลงแก้ว เทน้ำใส่จานรองแก้วให้เหลือแค่ชาในแก้ว หลังจากนั้นคว่ำแก้วชาลงบนจานรองแก้ว จะเป็นคำทำนายบอกถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาทุกคนล่ะคะเคยเจอประสบการณ์ ดูดวงแบบไหนที่รู้สึกแปลกที่สุด ยังไงลองมาคอมเมนต์คุยกันนะคะ พอมาเห็นคุณนาฟนะ ได้แบบว่าเทน้ำร้อนลงชา หยิบแก้วลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่ของตัวเอง เคยไปดูดวงที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานเขาให้มุกไปเด็ดใบไม้ค่ะ แล้วเขาก็ดูดวงจากใบไม้ใบที่มุกหยิบขึ้นมา เอ๊ะมันยังไงนะสิ คนเคยเจอแบบไหนบ้างลองคอมเมนต์คุยกันนะคะชอบคลิปไว้ได้ค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ